สวัสดีค่ะ วันนี้วันที่ 30 นะคะ 30 พฤศจิกายน 2566 ตอนนี้อยู่ขนส่งลำปางนะคะ จะไปกรุงเทพค่ะ ขึ้นรถทัวร์สมบัติทัวร์ รถมาแล้ว รถทัวร์มาจอดแล้วนะคะ มีกระเป๋าเป้ 2 ใบ คันนี้ ไปรถคันที่ชี้เมื่อกี้นี่แหละ เขายังไม่เปิดประตูให้ขึ้น รถมันออก 11:30 ไปถึงกรุงเทพก็ประมาณ สองทุ่มครึ่ง สามทุ่มอ่ะ ไปลงหมอชิด <laughs> ตอนนี้ก็รอขึ้นรถอยู่นะจ๊ะ ที่นั่ง A ได้ที่นั่ง A3 3A รถออก 11:30 ตอนนี้ ใกล้ๆจะ 11 โมงแล้วล่ะ ไปลงหมอชิดต่อ รถเมล์ปอ 145 หรือว่า รถธรรมดา 145 ไปถึงบ้านก็ประมาณ 4 ทุ่มกว่า 5 ทุ่ม เพราะว่าต้องไปต่อรถที่หน้าเดอะมอลล์บางกะปิ